สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ และก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ เรามาเข้าสู่ช่วงลับคมสมองกันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า นับผึ้งในขวดโหล ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เฉลย ขวดใบที่หนึ่งมีผึ้งอยู่หนึ่งตัวค่ะ ใบที่สองมีผึ้งอยู่สองตัว และใบที่สามมีผึ้งอยู่สามตัว ส่วนใบสุดท้ายมีผึ้งอยู่สี่ตัว ใครตอบถูกทั้งสี่ข้อบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คลิปวิดีโอที่เด็กๆดูไปนะคะ นั่นก็คือการเขียนรอยจุดปะนั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยเด็กๆก็ต้องเขียนรอยจุดปะให้เสร็จก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาวาดภาพไปด้วยกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ Open your book เปิดไปหน้าที่ 16 ค่ะ เด็กๆก็จะเจอกับรูปไข่ ไหนใครเจอแล้วบ้างเอ่ย เก่งมากๆค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปวาดภาพไข่กันนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันก่อนดีกว่าค่ะ มาที่คำแรกกันเลยค่ะ Repeat after me พูดตาม teacher นะคะ Oval oval O V A L oval วงรี เก่งมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะวาดภาพ egg egg ไข่ มาดูขั้นตอนการวาดภาพกันดีกว่าค่ะ The first step ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะวาดวงรี Draw an oval ให้เด็กๆวาดวงรีขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ Two three เราจะได้วงรีทั้งหมด 3 วงนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะวาดเส้นที่เรียกว่า zigzag line เส้น zigzag นั่นเองค่ะ เป็นเปลือกไข่ที่กำลังจะแตกนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะวาดดวงตานะคะ ด้านล่างแบบนี้เลย แล้วก็วาดปากยิ้มนะคะ ตา แล้วก็ปาก ใช่ค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราจะวาดขานะคะ นี่ วาดเป็นเส้นตรงลงมาแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็วาดวงรีนะคะ เป็นเท้าของเขา เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมคะ และก่อนที่เราจะจากกันนะคะ คุณครูขอทบทวนบทเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาที่คำศัพท์คำแรกก็คือ oval oval วงรี egg egg ไข่ ในขั้นตอนแรกเราก็จะวาดเป็นวงรีก่อน จากนั้นเราจะใช้ zigzag line zigzag line หรือเส้น zigzag นะคะ วาดเป็นไข่ที่กำลังจะแตก จากนั้นนะคะ เราก็จะวาดหน้าตาแล้วก็ขาของเขา เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมคะ แล้วเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ